สวัสดีครับพี่น้องปองปายทุกคนทุกคนครับมาพบพ้อกันกับบ่าวอัพครับมื้อนี้ ที่พามา ข้าวผัดกะเพราเนื้อครับมื้อนี้ครับเนี่ยเนื้อเต็มจานเลย ก็คืออันนี้ให้เป็น เนื้อสับครับมันจังบ่หยาบ เดี๋ยวอันดับแรกเลยก็คือใส่น้ำมันครับนี่ แต่ว่าน้ำมันเราบ่ต้องใส่หลายใส่ส่ำนี้ก็พอ เนาะเนี่ย ครับ มันโอ้ ฮ้อนหนา <laughs> ฮ้อนหนามากเลย เดี๋ยวทาน้ำมันฮ้อนสักหน่อยแล้วกัน นี่พี่น้องตำเครื่องไว้แล้วครับ เนี่ยเขามีเครื่อง หอมบ่ หอมไหมหอมไหม โอเค เลย ใส่เครื่องเข้าไปครับผัดให้หอมบัดที่นี่ สำหรับพี่น้องที่เขามารับชมเนาะก็รบกวนด้วยนะครับพี่น้องครับ กดติดตามบ่าวอัพ <laughs> พี่น้องที่แอดเฟซมากอะเป็นเพื่อนจะติดตาม กดติดตามโหลด เดลีล่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับหลังจากผัดให้หอมๆแล้วเนาะนี่ ใส่เนื้อลงไป ผัดให้มันสุกครับทีนี้ โอ้โอ้ฮอนฮอนฮอน เอาฟักบัวแหลก <laughs> บ่ลืมลืมสร้อยครับตอนหนึ่ง ของแท้อีหลี นี่นะครับ เนี่ย <coughs> อืม กะเพราเนื้อ <laughs> แบบว่า กะเพราเนื้อครับกะเพราเนื้อ อืม ใบกะเพราเขาก็เตรียมมาแล้วครับพี่น้องครับเต็มจานเลยมื้อนี้ เดี๋ยว อันนี้เราอยู่ผัดพ่อพ่อลวกๆเราอยู่บ่ผัดคักสุกหลายมันบ่แซ่บ เลย นะครับพี่น้อง เดี๋ยวคือใส่เตาถ่านมาติ มันจะง่ายได้ครับเพราะว่าเตาแก๊สเฮา เตาแก๊สเฮามันอั่นมันอยู่ในเรือนเนาะ ง่ายออกมายาก แล้วเนาะ หอม เดี๋ยวปรุงเข้าก่อน ใส่ น้ำปลาตามความถูกใจครับพี่น้องใส่อีกหน่อย <laughs> กินกับข้าวได้กินแซ่บ ผงชูรสครับใส่เข้าไป พอ เอาน้ำตาลใส่เล็กน้อยครับ พอ มีซอสหอยพร้อมมื้อนี้ พิเศษเล็กน้อย อ่า ว่าหยิบผัดแห้งๆเลยแต่ว่าบ่แห้งหรอกครับเบิ่งทรง อืม หอมแซ่บหรือยัง น่าจะแซ่บแล้วละมั้ง อะไร นี่เลย เอาอยู่บ่ผัดโดนปานใดดอกพี่น้องเพราะว่า มันสุกแล้ว อ่า บอกมาแล้วหิวข้าว <laughs> ใส่ผักเลยดอก ชิมบ่วะบ่ต้องชิมฝีมือแล้วระดับนี้ระดับเชฟอัพ ใส่ผักเข้าไป กะเพราเนื้อ <laughs> กะเพราเนื้อครับพี่น้องครับ รับรองว่าแซ่บแท้แน่นอนครับระดับนี้แล้ว เดี๋ยว นี่ กะเพราแห้งๆ ใส่น้ำปลาหน่อยก่อนจาง อืมควนทวนๆเลยพี่น้อง เรียบร้อยครับ นี่ตักความเสิร์ฟ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้เด้อครับ